ชาวเน็ตเป็นงง วาดิม ฟอลโล่ไอจีอิงอิง อิงนภัสแทนที่จะเป็นซาร่า ชาวเน็ตสุดงงวาดิม หลังจากซาร่า คาซิงกินีกลายเป็นคุณแม่ลูกสอง ออกมาเปิดใจน้องเอมิลี่ลูกสาววัย 2 เดือนที่เพิ่งคลอด เป็นลูกของวาดิมนายแบบยูเครนในวัย 20 ปี ที่อายุห่างกับซาร่าถึง 13 ปี ซึ่งมีแผนวิวาห์ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ แต่กลับมีข่าวว่าทั้งสองไม่ได้ฟอลโล่ไอจีกัน ทั้งยังมีความต้องการให้ตรวจ DNA และเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม มีชาวเน็ตทวิตข้อความทำนองว่า ทำไมวาดิมถึงไม่ฟอลโล่ไอจีซาร่า แต่กลับมาฟอลโล่ไอจีของอิงอิง อิงนภัสด้วยข้อความระบุว่า ซาร่า คาซิงกินี วาดิมไม่ฟอซาร่า แต่ฟออิงอิง กูว่าไม่ใช่ละ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ